สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมาถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับศิลปะสมัยกลาง ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
หลังจากที่พวกเราได้ดูเรื่องศิลปะในยุคก่อนหน้าจากกลุ่มอื่นๆแล้วนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมาขอพูดเรื่องศิลปะในยุคกลางค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณปฏิตา
ค่ะ ศิลปะสมัยกลางนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 สมัย ยุคที่ 1 คือศิลปะสมัยโกธิก ยุคที่ 2 คือศิลปะสมัยฟื้นฟูศิลปะวิทยา ยุคที่ 3 คือศิลปะบาร็อก และ 4 คือศิลปะเคโรโร
เอ้ย
ศิลปะโคโรโร
เอ้ย
ศิลปะโรโคโคค่ะ
เอ้ย ถูกแล้ว
เราก็จะมาเริ่มต้นกันที่ศิลปะแบบโกธิกกันเลยนะคะ สถาปัตยกรรมนะคะ ศิลปะแบบโกธิก เน้นการบอกเล่าเรื่องราวทางศาสนาในแนวเหมือนจริง ไม่ใช้สัญลักษณ์เหมือนศิลปะยุคก่อน ลักษณะเด่นของสถาปัตยกรรมแบบโกธิกนะคะ จะมีผนังเปิดกว้าง มีส่วนสูงเด่นเป็นพิเศษ มีหลังคาโค้งแหลมนะคะ และก็มีลายลักษณ์ที่สลับซับซ้อน แต่ดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์นิยมทางศาสนาค่ะ
แล้วมีอะไรบ้างอะคะ
ก็จะมีพระราชวังแกรนด์เพลสนะคะ มหาวิหารซานติเอโกเดกอมโปเตสลา มหาวิหารนอเดอรอมตามเดอปารีส โบสถ์ซากราดาฟามิเลียค่ะ
แล้วประติมากรรมในยุคนี้มีลักษณะเป็นยังไงคะ
ค่ะ ประติมากรรมนะคะ ที่คล้ายของจริงก็จะเป็นภาพพระเยซู นักบุญ แม่พระที่ซ่อนความเศร้าไว้ภายใต้เสื้อคลุมที่หน้ายังไงล่ะคะ อ่ะอ่ะไหนๆก็พูดกันมาขนาดนี้ละ มาพูดด้านจิตรกรรมกันบ้างดีกว่า ด้านจิตรกรรมมีพื้นที่เขียนภาพบนฝาผนังน้อยลง เพราะสถาปัตยกรรมมีช่องเปิดมาก ดังนั้นจึงเน้นไปที่การออกแบบกระจกสีบานหน้าต่างแทน ในการเขียนนั้นมักจะแสดงรูปคนที่สะโอดสะองในชุดเสื้อผ้าที่พลิ้วไหวแทนค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดศิลปะเด่นที่แทนรูปวาดนี่คือการประดับกระจกสีหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ ช่างรอบรู้เสียจริง เป็นการประดับกระจกสีตามช่องประตู และหน้าต่างทำเป็นลวดลายต่างๆ รวมกันอยู่ภายในกรอบ เมื่อดูภาพจากช่องที่มีแสงสว่างผ่าน ก็จะคล้ายกับรูปภาพนั้นเขียนด้วยแก้วสีทั้งหมดดังที่เห็นเลยล่ะ
โอ้ อย่างสวยอะครับ
เหมือนฉันยังไงล่ะ อ๋อ นั่นคุณนาริสานี่นา ให้คุณนาริสามาเล่าเกี่ยวกับศิลปะสมัยฟื้นฟูศิลปะวิทยากันดีกว่า คุณนาริสาพอจะรู้เกี่ยวกับศิลปะสมัยฟื้นฟูศิลปะวิทยาไหม
คุณถามถูกคนแล้วคุณปฏิตาอ่ะเธอเอานี่ไปก่อนนะ ศิลปะสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาหรือยุคเรเนซองส์ สงครามครูเสดได้นำความเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุโรปตะวันตกอย่างใหญ่หลวง ระบบการปกครองแบบศักดินาได้ล่มสลาย แว่นแคว้นเป็นอิสระมากขึ้น ศิลปินได้นำศิลปะชั้นสูงในสมัยกรีกโรมันเข้ามาสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ อิสระเต็มที่
แล้วงานสถาปัตยกรรมเป็นยังไงเหรอ
ลักษณะอาคารก็จะมีหน้าต่างประตูที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ประดับตกแต่งภายในด้วยงานจิตรกรรมและงานประติมากรรมอย่างหรูหราและสง่างามไงล่ะคุณปฏิตา
อ๋อ อย่างวิหารเซนต์ปีเตอร์ที่เป็นศูนย์กลางของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว โดยมีปรามันเตียเนี่ยเป็นสถาปนิกที่ออกแบบและควบคุมการก่อสร้าง แต่เขาได้ถึงแก่กรรมก่อนที่งานจะเสร็จ จึงมีสถาปนิกอีกหลายคนเข้ามาควบคุม จนกระทั่งในปีคริสต์ศักราชที่ 1546 มิเกลันเจโลก็ได้รับการติดต่อจากสันตะปาปาจอห์นปอลที่ 3 ให้เข้ามาควบคุมออกแบบก่อสร้างต่อไป
อืมช่างเป็นวิหารที่สวยงามเสียจริงๆเลย
นอกจากงานทางด้านสถาปัตยกรรมแล้ว งานจิตรกรรมก็มีความตื่นตัวและเจริญก้าวหน้าในทางเทคนิคและวิธีการไม่แพ้กัน ก็ตัวอย่างเช่น ภาพโมนาลิซาของเลโอนาร์โด ดาวินชีที่เป็นภาพเขียนสีน้ำมันบนผ้า ขนาด 30.5 คูณ 21 นิ้ว ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการถ่ายทอดแบบเลียนแบบธรรมชาติ การพิถีพิถันเรื่องการจัดวางมือที่งดงาม แววตาและรอยยิ้มอย่างมีเลสไนยมีการนำธรรมชาติมาเป็นฉากหลัง และการสร้างมิติใกล้ไกลไงล่ะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีภาพพระกยาหารมื้อสุดท้ายหรือ The Last Supper ด้วยนะ เธอรู้จักหรือเปล่า
อ๋อลีโอนาร์โด ดาวินชีที่เป็นผู้ที่มีอัจฉริยภาพทางด้านการแพทย์ วิทยาศาสตร์ ดนตรี กวี สถาปัตยกรรม จิตรกรรม แล้วก็ยังมีผลงานโมนาลิซาที่เป็นภาพวาดที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
อืมแล้วงานจิตรกรรมอื่นๆล่ะ
ก็จะมีภาพกำเนิดอาดัมของมิเกลันเจโล บูโอเนโรตีที่เป็นภาพจิตรกรรมที่เขียนตกแต่งอยู่ที่เพดานวิหารซิสทีน มีการนำเทคนิคการวาดภาพปูนเปียกหรือเฟรสโกมาใช้อีกด้วย เช่น รูปสลักเดวิดของมิเกลันเจโล ซึ่งเป็นรูปสลักหินอ่อนที่มีการถ่ายทอดรูปแบบที่มีกรีกและโรมันเป็นแนวทาง จึงทำให้รูปเดวิดมีลักษณะทางกายภาพที่สอดคล้องกับอุดมคติของกรีกโรมันที่เน้นความสมบูรณ์ทางสรีระและการจัดวางท่วงท่าที่งดงาม
ว้าว
ว้าวว้าวว้าว ช่างเป็นรูปปั้นที่มีความสวยงามเสียจริงๆเลย
แล้ว
ไปต่อกันที่ศิลปะยุคบาโรกหรือบาโรกกันเลยอ่ะฝากหน่อยนะ ศิลปะในยุคนี้จะมีทางลักษณะประติมากรรม จิตรกรรม หรือสถาปัตยกรรม และอีกทั้งยังมีทั้งดนตรี นาฏศิลป์ ซึ่งจะเน้นความเป็นนาฏกรรมมากๆ ศิลปะในยุคนี้นะจะบ่งบอกถึงความหรูหราโอ่อ่า แต่ก็มีความขัดแย้งไปในตัวด้วย ทางด้านสถาปัตยกรรมก็จะแสดงถึงความหรูหราโอ่อ่าและความมีอำนาจของคริสตจักร และก็การปกครองโดยจะเน้นเรื่องแสง สี เสียง และการมีคุณค่าของสถาปัตยกรรมนั้นๆ ตัวอย่างเช่น พระราชวังแวร์ซายน์ซึ่งบ่งบอกถึงความบาโรกมากๆ สร้างขึ้นด้วยหินอ่อนทั้งหมดในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 จุคนได้ถึง 10,000 คนเลยนะ
โอ้โห สวยงามและอลังการมากๆเลยนะคะคุณจริญญาพร แล้วงานด้านจิตรกรรมล่ะคะ
งานด้านจิตรกรรมที่โดดเด่นก็คือ งานเฝ้ายามทางกลางคืนของแรมบรันต์เป็นตัวอย่างที่ดีของจิตรกรรมแบบบาโรกเลย เพราะว่าเป็นการใช้สีน้ำมันบนผืนผ้า ที่ทำให้สีสดแล้วก็สวยงาม ถ้าตอนนี้อยากดูนะคะ ก็ไปดูได้ที่พิพิธภัณฑ์ริกมิวเซียมที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ มาต่อกันที่ศิลปะแบบโรโคโคกันเลยนะคะ ศิลปะแบบโรโคโคก็จะคล้ายๆกับศิลปะแบบบาโรกแต่แตกต่างกันที่ศิลปะแบบโรโคโคจะเน้นความละเอียดละออมากกว่า แสดงถึงเรื่องราวของเทพนิยาย ความรัก หรือแม้กระทั่งเรื่องกามอารมณ์นะคะ ด้านประติมากรรม เช่นเบจิอัส โดยฟอนโคเน ซึ่งเป็นประติมากรรมหินอ่อนลักษณะบ่งบอกถึงการเป็นส่วนหนึ่งของกรีกโรมัน สมัยฟื้นฟูศิลปะและวิทยาการ จนถึงสมัยบาโรก ซึ่งนิยมแสดงออกในรูปแบบที่เลียนแบบจากธรรมชาติ นอกจากนี้นะคะก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงความกลมกลืนของกับทัศนคติของสมัยโรโคโค โดยเฉพาะทางด้านเรื่องราวและการจัดท่าทางที่มุ่งหวังให้เกิดความรู้สึกชื่นชมในธรรมชาติที่มอบให้กับมนุษย์ค่ะ
โห ช่างเป็นงานที่มีความสวยงามและละเอียดละออจริงๆเลยนะคะเนี่ย แล้วมีงานจิตรกรรมอื่นๆอีกไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ งานจิตรกรรมในยุคนี้นะคะ ก็จะเน้นแสงสีค่ะ แล้วก็มีการให้ภาพที่มีเส้นโค้งนะคะ โดยไม่ใช่เฉพาะแค่ในรูปวาดเท่านั้น แต่จะรวมไปถึงกรอบของรูปด้วย โดยกรอบของรูปนะคะ ก็จะถูกแกะสลักอย่างสวยงาม เป็นรูปสัตว์หรือว่าเทพต่างๆในนิยายของเขาค่ะ ซึ่งมันก็ส่งผลมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เวลาเราจะซื้อรูปภาพเราก็จะเลือกภาพที่มีกรอบที่สวยๆใช่ไหมคะ เช่นรูป By Man Buff โดยฟาโกรัสค่ะ
โอ้โห ภาพสวยสีหวานเจี๊ยบเลยนะคะเนี่ย
แน่นอน ค่ะ และนี่ก็คือความรู้ทั้งหมดที่พวกเราได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้ดูในวันนี้
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอ้ย ถูกแล้วค่ะ ถูกแล้ว
แล้ว
เอ้ย ผิดอีกรอบ รูป เลน แมน
บราย
เช่นรูปบายแมนเลน
บ๊อบ
เช่นรูปมาบายแมนบับ
บายแมนบ๊อบ
หนึ่งสองสาม